สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไปไสบ่เต้
ไปสวรรค์
พาสาวแปงไปทำธุระเด้อพี่น้องเด้ออันโทรศัพท์นางน้อยน่ะเป็นคือของบ่าวเต้ แล้วก็เลยสิพาไปซ่อมเนาะไปให้เพิ่นเบิ่งให้
ไปแก้ไข
ห้านเดียวกันพี่น้องให้เพิ่นไปแก้ไขห้านเดียวกันกับบ่าวเต้เฮ็ดเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอาลงคลิปเบิดมือเลยนะมือนี่ค่ะว่าน
เพิ่นเบยลงคลิปมันมือพี่น้องเบิ่งในคลิปอ้นเด้อครอบครัวสาวผู้ไทยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นบอกคลิปเอาลงอ่ามือคืนเนี่ยจะน้อยแวบเอาแวบเอาแวบเอาเลยแบบแบบว่าเขาเออถ่าย
บ่
สองวิ
ถ้าเข้าไปตัดต่อได้บ่นางน้อย
อันตัดต่อกับบันนี้เฮาบันทึกออกมาบ่ได้
บ่ของบ่าวเต้นะเข้าไปตัดต่อก็บ่ได้
อืม
ถ่ายกำลังถ่ายกับตัดออกว่า
อืม
พื้นที่บ่มีว่ะ
พื้นที่บ่มี
พื้นที่บ่มีเขาตัดต่อก็บ่ได้ของ
นักแฮงแบบ
อ่ะ
อันบ่าวเต้ค่ะ
คือกันนั่นแหละนี่เดี๋ยวเขาเฮ็ดหมูเช้านี่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอันนั้นเด้อยังเขาว่าให้โหลดอันยังโปรแกรมมันนะนะเขามาล้างเครื่องนะดู
อ๋อ
ตัวนี้
แม่นแหละในโทรศัพท์คอยนี่มันบ่มีโปรแกรมล้างเครื่องเลย
ล้างเด้อ ตัวใหม่
บ่ล่างเครื่องก็อัปเดตเอารับอัปเดตได้อยู่
อัปเดตทุกอย่างเฮาฮะ
ตอนนี้อ้นก็ได้มาฮอดห้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องห้านเก่าเมื่อวานเนี่ยพี่น้องมันอ้นพาบ่าวเต้มาพี่น้อง นี่เนาะสาวแปงกับบ่าวเต้นั่งน้อยเพิ่นก็อยู่ข้างในพี่น้อง ขี่รถมานำสาวแปงเลยพี่น้องเด้อ นี่ก็ทางมาตลาดพี่น้องเส้นสิบเอ็ดแยกโง่เข้ามาเส้นนี้แหละห้านเพิ่น ถ้าอยากได้โทรศัพท์ก็มาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละหน้าห้านเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะเป็นตึกสีเขียวๆพี่น้อง ซูโนโบ ตึกสีเขียวๆ แล้วเราสิเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งข้างในของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับสาว ซื้อโทรศัพท์บ่
ตามหาบ่เต้ก็นั่งอยู่
ซื้อโทรศัพท์บ่
บอกว่าบ่ได้ซื้อ ก็ สแปงกับ แคตตี้พี่น้องพาเพิ่นมาซ่อมโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์เพ เป็นคือของบ่เต้ประเทศคลิปเลยสแปงว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บริการดีเนาะมาเมื่อวานนี้เราก็ได้มาอีกพี่น้องเอ้ย
ซื้อโทรศัพท์ซอยเด้อ
อ่ะโปรโมทห้านเนี่ย
ผู้สาว อันนี้สาขาหนึ่งเด้อสวรรณเขต
สาขาหนึ่งสวรรณเขต
แม่ทางเข้า เส้นหลังตลาดสวรรค์ไซมาจากโรงเรียนสิบเอ็ดแยกจะเห็นทางเราเป็นทางทำอิฐเลย
ทางเข้าสิเป็นแยก
มีสมาร์ทโฟนทุกรุ่น
เลือกได้มีหลายยี่ห้อเนาะมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบพี่น้อง
แม่ ออปโปกำลังสิมาใหม่เด้อดีโนเจ็ด
โนเจ็ดนะ
ดีโนเจ็ดมาแล้ว
นางน้อยว่าอยู่ตอนในรถเนาะ เนี่ยพี่น้องโทรศัพท์ก็มีหลายรุ่นหลายแบบเนาะใครสนใจแล้วก็ เข้ามาห้านเพิ่นได้พี่น้องราคาเป็นกันเอง นานเห็นบอกเขาเจ้าหายเลย <laughs> ราคาเป็นกันเองพี่น้องเนี่ยหลายรุ่นหลายแบบพี่น้อง โทรศัพท์ หลายรุ่นหลายแบบมีราคาติดพร้อมพี่น้องนี่ดิ ราคาตามนี้เลยเนาะพี่น้อง ราคาตามนี้เลย อ่ะน้องน้อยว่าอยากได้ได้เนาะว่ะตัวนี้ซัมซุงนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวใดนี่ล้านปลายตัวนี้
ล้านป่าย
ปลาย
มีหลายราคาค่ะนะ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ล้านปลายล้านหกแสน
นี่นี่ ตัวนี้สามสิบสองกิกตัวนี้หกสิบสี่เด้มันก็ราคาต่างกัน
เออ โอ้อันนี้ของแจกของแถมได้พี่น้องเด้อนี่
ของแถมมีหลายเพื่อนพูด
เออ ของแจกของแถม
ข้างหลัง
มีหลายเนาะพี่น้อง
กันแตกฟิล์ม
ของแจกของแถม เนาะอันนี้ iPhone เด้อนี่เนาะอันนี้
ก็ได้
ปาโต สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
เก้าร้อยบาท
ห้าร้อยสิบสองกิก ห้าหมื่นหก
บ่
ได้แต่เบิ่งซื่อๆดอก
พากันได้เบิ่งปาโต จะตกใจ
คือโทรศัพท์ผม
ซื้อโทรศัพท์ปะ
ต่อแล้วสิ
<laughs> แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องสิออกพากันออกเมื่อเลยนางน้อยเป็นได้โอเคบ่ลิ้นไหวบ่
เซโยสวัสดีจ้า
อืมคักอยู่
อันนั้นกองก่อนรอรอ
คักอยู่พี่น้องเคตตี้กันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวไปโทรศัพท์
ไปไปทำกันสิออกเมื่อเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเผาเขาเนาะอันนั้นมันหก
พอแปลงเพิ่นเข้าไปเนาะรถมันตากแดดมันฮ้อน เดี๋ยวเพิ่นออกมาแล้วพี่น้อง
เพิ่นว่าเฮ้เฮ้เพิ่นว่าเฮ้นี่คิดดี
<laughs> ฮ้อนวุ่นๆว่ะ สิไปอีกพี่น้องเนาะไปแปลงโทรศัพท์อันของโอนอีกเครื่องหนึ่งพี่น้อง หน้าจอแตกพี่น้อง
พอดีเราไปที่ฟิล์มตัวนี้เลย vivo คือกัน
กระเทินมาแล้วก็เนาะก็เลยพากันไปเนาะพี่น้องเนาะเต้เต้ก็งุ่มงมอยู่กับโทรศัพท์จักแม่นี่ยังแม่นคุยผู้สาวบ่มาให้เบิ่งดู
รถคลิปเจ้าของ
อ่าให้ลมผู้สาวบ่นี่ละห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝากมาติอันอุดหนุนเพิ่น
นี่ ทุกคน ล้างให้ฟรีเพื่อนเอาแต่ค้าติดฟิล์มซื่อๆ
ล้างกาเพิ่นล้างให้ฟรีเฮ็ดให้ฟรีเนาะ
ให้ฟรีจ้ะ
มีแต่จ่ายค่าเฮาติดฟิล์มติดเคสแบบนี้นะพี่น้อง
แม่แม่ดีติดติดฟิล์มไหม
อืมห้านเพิ่น
ขอบใจหลายๆ
ก็บ่ขอบใจหลายๆเนาะ
ย่านจะไม่เข้าไฟฟ้า
แล้วก็ฝากเนาะพี่น้องเด้อฝาก เอฟ ซี ไปกายมากายเนาะอยากได้โทรศัพท์หานเพิ่นมีทุกรุ่นทุกหน่วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝาก
มีแต่ผู้งาม
มีแต่ผู้สวยๆผู้งามๆพี่น้องเลย แล้วก็ฝากพี่น้องฝากอุดหนุน มาซื้อซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
คุณ Oppo ทางคุณ vivo
สาขาหนึ่งบอกอีหยังนี่แหละซื้อห้านเพิ่นอะไรก็
เพิ่นว่าฮับเบิร์ดรุ่น Oppo เพิ่นแปลงให้อันนั้นเบิร์ดเพิ่นว่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟิล์มเธอหน้ามาตีใหม่
<laughs> ติดพี่นะเธอหน้าเนาะไปปาเต้ ขึ้นรถพี่น้องสิไปศูนย์ vivo ต่อปะเนี่ยอันนี้ศูนย์ oppo เนาะ โทรศัพท์โอนมาแปลงเด้อพี่น้อง มันแตกแห้งเนาะพี่น้องก็มาเปลี่ยนหน้าจอใหม่ ก็คนละศูนย์เมื่อกี้นี่เข้าศูนย์ oppo อันนี้มาศูนย์ vivo พี่น้อง ห้านเปิดกาทางเข้าตลาดเลยนี่ พาสแปงมาทำธุระอะไรก็ตัวเองค่ะ มาทำธุระเจ้าของเลย มันก็ลำโทรศัพท์นี่จักแม่นยังพี่น้อง
อืม
ตอบแม่น เอฟ ซี บ่ แตกแห้งเลยพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ ใส่ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะตั้งแต่ทำ YouTube ที่แรก แตกแห้ง เอามาเปลี่ยนจอใหม่ มันลิ้นคักนะพี่น้อง จะเริ่มมาเปลี่ยนจอมัน นี่ก็แล้วเลยพี่น้องอันนี้เป็นจอเก่าที่พี่น้องอันนี้ จอใหม่พี่น้องนี่เลย เปลี่ยนแล้วที่สี่แสนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น vivo วาย สิบเอ็ด เลยพี่น้องเด้อตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะ ตัวนี้เป็นจอเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเขียนบิลให้เนาะ สิออกมา โอเคโดย แล้วเลยเนาะ อ๋อก็จะใส่ถุงให้พี่น้อง บิลนี่คือ สมมติว่ามันบ่ฮอดทิศเนี่ยมายืนยันได้แม่นบ่เพิ่นรับเฮ็ดให้มาโอ้โดยโดยโดย เพิ่นสิแถมหยังน้อนะ
ใช่แถมใช้หอดกับบัญชีได้ตอนนี้หอดไป้จะโหลดก็ได้ตอนนี้เป็นบัญชีโทรศัพท์ร้าน
โอ โอ้ โอ้โดยโดยป้าเพิ่นแถมอีกพี่น้องนี่น่ะ
มีของแถมเนาะ
ต้นหน้าทางเข้าตลาดเด้อฮ้านเพิ่นพี่น้องชื่อฮ้านใดๆนี่น่ะ
อ่าห้างบิ๊กพันโมบายสาขาสอง
เออฮ้านมีกัน
เจอได้สาขา
สาขาสองพี่น้องมาอุดหนุนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เป็นเจ้าเก่าเด้อ
เด้อ
ไปครับ
เอา
ขอบใจไม่นำมาใหม่
ไปบ่เต้ขอบใจหลายๆบ่เต้ก็ได้ปลาหอกปลามานำพี่น้องไปเล่นแคมป์ของกินนี่เพื่อเช้าไปเลี้ยงอยู่ห้องพี่น้องเลย
ใจขอบใจไป ไปก่อนพี่น้อง
บ่เคยบ่ตำดอก หลังจากที่พาสแปกไปทำธุระเนาะพี่น้องเนาะ อ่า พาเพิ่นไปแปลงโทรศัพท์พี่น้องอ้นกับพอดีได้โอกาสได้เอาโทรศัพท์ของตัวเองที่เครื่องหน้าจอแตกได้เปลี่ยน จอใหม่นี่ก็พากันมาฮอตเชโนแล้วพี่น้องเลย นี่ก็อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย